พญาช้างเหยียบบ้านเราโชคดี นั่นนั่นผมชอบใจเพิ่นเออชอบใจเว้ย เออพอตบมือกันเด้อนั่นเออคนเด้อมื้อนี้เด้อไปมารวม หลวงพี่เอาอีกสักชุดหรือยังไงแถมไหมก็ว่าเด้อ
นั่งดูเพลินๆ
เออ อ่ะว่าช่วยเร็วว่าช่วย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 
ปะแล้วปะแล้ว
ช่วยป้าป้า
ปะปะปะ
ป้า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 
ปะ ปะปะ
ป้า
มีน้อยมานี่มึงอ่ะ
ปะ
อ่ะช่วยช่วยช่วย
อีมีน้อย อีห้านี่มันก็โดนช้างเหยียบตาย
ตอนนี้เขากำลังตื่นที่ใหม่อยู่ครับพ่อ ตื่นรถตื่นที่ใหม่
หลวงพี่มุ้ยเอกสารทางหลวงพี่มุ้ย
ครับ
เอกสารทาง
อยู่กับหลวงปู่แล้วครับเรียบร้อย
วางอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคครับผมครับผมเพราะตอนบ่ายนี้ผมจะเข้าไปย้ายเข้าครับ
เออไป
ฮัลโหลครับ
ไปเข้าตัวกัน
ว่ายังไงเอ่ย
ครับผม เอ่อด้านโน้นหลวงพี่มุ้ยว่าเอาไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปเสริมหรอกว่างั้น
ฮะ โอ้ผมเป็นยังดอกเอาไว้ใส่เอาไว้เส้นแล้ว
เดี๋ยวผมก็จะเอาผ้าแสลมคลุมทางไว้ก่อน ทางด้านนอกไว้ก่อน
โอ้ยมันทำมันตีข่อย
บัง หูตานิดนึง
เอาเข่าอันรักนั้นมันสักปุ้ง โอ้ กันเลย เดี๋ยวค่อยแก้ค่อยนี่
ฝากผู้ใหญ่เลยนะ ฝากผู้ใหญ่ดูแลแทน
บักมอดบักมอด
ผมด้วย
เลี้ยงช้างนี่วะ
นะหลวงพ่อ
ทำอะไร
มีหน้าที่ควบคุมคนเลี้ยงช้าง
เลี้ยงกูเลี้ยงเลี้ยงหน้า
หน้าที่ผู้ใหญ่ก็คือควบคุมคนเลี้ยงช้างเท่านั้น
ว่าให้ผมเลี้ยงกัน
ลายมอด
มีหน้าที่ควบคุม
แหมมึงต้องดูมึงต้องดูแลกูในแม่หละยังเช้ายังแรงเนาะตายแล้วมันสิตื่นท่านกูบ่ล่ะยังเช้า
ส่วนอาหารการกินเดี๋ยวคนเลี้ยงช้างก็จัดการเอง แล้วก็ประกาศ ด้วยว่าเออ ดูได้แต่ห้ามล้ำเข้าไปข้างใน
เขียนป้ายเขียนป้ายเลยเนาะ
โดยพลการ
ทำป้ายมา
ป้ายเดี๋ยวก็จะเขียนไว้
ป้ายติดติดรอบๆเลย
มาดูก็ดูทางนี้ทางเดียวนี่มาเข้า
ราคาบอกไปเลยหลวงพ่อนะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ให้เข้ามาตรงนี้ได้นี่มายืนอยู่ตรงนี้
หลวงพ่อ ราคาเราบอกเลยเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้
บอกเลย
ราคาหนึ่งล้าน
หนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนี่คือราคา
จะไปบอกใครเนี่ย
นะฮะ
เอากำลังจะบอกใคร
ก็บอกผู้ใหญ่ยืนอยู่นี่ครับ
ถ้ามีคนถาม
บอกบอกคุณยาย
ไหนมาตั้งนานแล้ว
เผื่อมีคนถามมันจะได้ตอบ
อืมอืมอืม
เออ
ถ้าบอกเป็นทางการต้องบอกแบบ
ครับครับครับถ้า
คนเด้อมื้อนี้เด้อไปมาร่วมกันมื้อนี้ โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ยสั่งได้เว้ย อ่า
โกสุรินเลยโกโซโกเซ่แน่
อ่าเนี่ยเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นนี่ อ่านี่บอกตบมือตบมือ อ่า อ่า